คำโตๆครับ ทางตรงไม่ต้องอ้อม สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูนี่ครับ จักสิว่าจั่งใด หมึกกับบักใหญ่ครับ ยำหมึกครับพี่น้อง แล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆครับ นี่ครับ แล้วก็อีหยังล่ะ ซูชิ นี่ครับ แซลมอน ซูชิแซลมอน อยากกินสองอย่างอะนะครับ ก็เลยจัดสองอย่าง <laughs> นี่ครับ ซูชิครับ ได้มาจักอันว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อันครับ แล้วก็เป็นยำกุ้งหมึกครับผม มาครับ จัดจัดครับผม จัดโลด บ่เว้าหลายครับ <laughs> อุ้ย อันดับแรกมันต้องนี่ก่อนเลยครับ ของหมัก แซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องครับ ผมมันต้องจัดอันนี้ก่อนได้ผม ปี๊ดป๊าดก่อนครับ นี่ครับผม ปี๊ดก่อนนะครับ ใส่หลายบ่ได้ หัวใจวูบได้ครับ ใจคือสิขาดนะครับผม เอาจัดครับ บ่ปานใดครับ ยังบ่ขึ้นดัง <laughs> ผมปิดไฟมันเลยมืดๆนะครับ จัดกุ้ง ตัวใหญ่ๆครับ มื้อนี้บ่มีข้าว <laughs> ผักสะแงงครับ หมึกใหญ่ๆ ครับผม ซูชิครับ แซ่บดี <coughs> ใส่หลายน้ำตาแตกแท้ครับ มื้อนี้บ่สำลักเลย คือใหญ่เหรอ ทางตรงไม่ต้องอ้อม กินซูชิกับผักสะแงง <laughs> อันนี้แม่นหยังครับ สาหร่ายครับ จำยังไงวะ <laughs> ว้าว <coughs> ปลาหมึกครับ <coughs> เปรี้ยวครับ แซ่บคือเก่า กุ้ง เปรี้ยวครับ คำโตๆครับ ทางตรงไม่ต้องอ้อม กุ้งครับ แซ่บ ผักสะแงงผมซ้ำหมดเลย ตู้เย็นมันเย็นจัด <laughs> เอาตัวใดครับ แซลมอนครับ โอ้ หลายเข้าไป <laughs> ขึ้นดังแล้ว กุ้งตัวโตๆ ก้างปลาหมึก <laughs> อันนี้จักแม่นหยังครับ แซ่บคือเก่า อันนี้ปูอัดครับ เอาครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ บ่มีหยังหลายครับ <laughs> ซูชิกับไอ้ยำกุ้งหมึกครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม หมดแล้ว อิ่มแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม